โอ้โห ທຸງຊາດไทยใหญ่อลังการงามแฮง นี่ อันนี้คือป้ายโฆษณาที่ห้างเดอะมอลล์บางกะปิทุกคน ตอนนี้ยังอยู่หน้าเดอะมอลล์บางกะปินะทุกคน สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อ ตอนนี้ไฟคือแบบส่องหน้า ไฟแสงสี กำลังสิกลับเฮือนแล้ว แต่ว่าจะถ่ายคลิปแถวๆนี้ให้ทุกคนได้ชมนำกันตอนกลางคืนเนาะ ภาพบรรยากาศตอนกลางคืนคืองาม <laughs> สีมีหลายสีสุด เดี๋ยวหน้าเป็นแบบสีฟ้า สีน้ำเงิน สีเขียวมาเรื่อยๆทุกคน อยากจะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งสกายวอล์ก แล้วก็หน้าบางกะปิ เดอะมอลล์บางกะปิเนาะ วันนี้มานั่งຖ້ານີ້ຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າຈົນຮອດຄ່ຳ อยากให้ทุกคนได้เห็นแสงสีที่แบบงาม แล้วก็เห็นທຸງ ເຂົາแบบ เอาธงชาติไทยมาโชว์แบบ โอ้โห งามๆเนาะ ทางหน้าครูออนี่ เนี่ย ใส่เสื้อพี่โอ๊ตเหมือนเดิมทุกคน ต้องขอบคุณพ่อบุญธรรมเนาะ ที่ให้เสื้องามๆแบบนี้สองโต สองผืนเนาะ พ่อมักใส่สวย แต่พ่อก็เป็น FC ของพี่โอ๊ตด้วยเนี่ยทุกคน โอ้โห หน้าเหลื่อมเลย เหลื่อมมาบๆ นี่ธงชาติความใหญ่ทุกคน แล้วก็ทางหน้านี่ก็เป็นสกายวอล์ก แล้วก็รถ อีหยัง รถไฟ ทางรถไฟลอยฟ้า ทางรถไฟลอยฟ้าเนาะ MRT สายสีเหลือง ไป จะพาทุกคนทัวร์มาเบิ่งความงาม พื้นความสะอาดทุกคน สะอาด แล้วก็มีບ່ອນນັ່ງຫຼິ້ນ งาม อันนี้เขาจะประดับหลายอย่าง โอ้ งาม ขนาดฝรั่งต่างชาติเนาะ ชาวทางต่างชาติยังมาแบบเนี่ย มายืนเบิ่ง ถ่ายรูป มานั่งຫຼິ້นแถวนี้นะ เย็นๆทุกคน ก็จะมาทางนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งภาพบรรยากาศตอนกลางคืนอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิเป็นแนวใดเนาะ สกายวอล์กที่ยาวที่สุดอยู่แถวบางกะปิ โอ้โห บ่ว่าแต่กลางเว็นกลางคืนทุกคน นักท่องเที่ยวและชาว ไทยหลายๆคนมาเดินห้างแล้วก็มา ย่างลิ้นอยู่สกายวอล์กเนาะตั้งแต่ครูออมาตั้งแต่เช้าเนาะคนหลายหลายคน และนี่ก็คือ อุ้ย ตกใจหมด <laughs> โอ้เสียงรถ ทุกคน อันนี้เป็นรถเมล์สายสีแดงตลอดสาย10 บาท แล้วก็อันนี้จะเป็นทาง ลุ่มเนาะตอนนี้ครูออมายืนอยู่ ที่สกายวอล์กคนถนนคนเดิน นี่คือ ทางรถไฟสายสีเหลืองแล้วก็อันนี้ทางยกระดับแล้วก็สกายวอล์ก ข้ามไปทางพุ่นกับแมนตลาดเขาขายอาหารขายของกินเนาะแล้วก็ทางนี้กับแมนเนาะทุกคน ทางนี้กับแมนเขาขายของกินขาย เสื้อผ้าหลายๆอย่างเนาะนี่ก็เป็นห้างเดอะมอลล์บางกะปิ ที่ครูออมานั่ง เขาจะเปิดไฟแบบนี้งามงามทุกคน เดี๋ยว โอ้โหคุณเบื้องทางหน้า อ๋อ เมื่อกี้ครูอออกมาทางนี้ก็ได้ทุกคน สวยงามเบิ่ง ถ้าเราสิไป อ๋อนี่คือเขาบ่เปิดไฟเนาะ เดี๋ยวทุกคนขอจะให้เบิ่ง โอ้งามถ่ายรูปก่อนทุกคนถ่ายรูปเก็บไว้โอ้ภาพงามๆ ตอนกลางคืนผู้ใดมาเล่นแถวนี้ก็ เห็นครูออก็ทักทายได้เด้อครูออก็มา ถ่ายคลิปนำน้องนุ่นแต่ว่าน้องนุ่นกลับก่อนเพราะว่า มาแล้วก็เฮาก็มา ลมกันเนาะสองเอื้อน้อง น้องนุ่นสัมภาษณ์ น้องนุ่นได้สัมภาษณ์ คนลาวที่มาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ แล้วก็ ครูออกับน้องนุ่นบ่ได้เข้าคลิปนำกันได้เข้าน้อยเดียวเนาะ นี่ ไฟเขาจะใส่ไฟแบบนี้ทุกคนงามอีหลีสกายวอล์กที่แบบประดับด้วยไฟแสงสีสวยงาม ถ้าครูอย่างไปพุ่นก็ สิมี แถวนั้นเขาจะเปิดไฟเนาะแต่ว่าเสียดายอยู่นี่เขาบ่เปิด อยู่แถวนี้ก็มีคือกันนี่ ที่เราเห็นนี่ทุกคนแต่ว่าเขาบ่เปิด ถ้าว่าเขาเปิดคือสิงามสุดแหละแต่ทางพูนเขาสิเปิดเนาะหน้าเดอะมอลล์บางกะปิ หน้าห้าง แล้วก็ เขาจะนั่งท่ารถเมล์ หรือว่ารถแท็กซี่ เขาจะมา ຮັບຜູ້คน หรือว่าคนโดยสาร เขาจะมาຖ້າລົດຢູ່ບ່ອນນີ້ ເບິ່ງບ່ອນຖ້າລົດເຂົາເຈົ້າກໍຫຼູຫຼາແທ້ວ່າທຸກຄົນເບິ່ງ ປາດ ນີ້ຄວາມຈະເລີນຂອງເມືອງໄทย ປະเทศไทย ທຸກຄົນເບິ່ງນำກັນ โอ้ รถเข้าไปในห้างໄດ້ທຸกคน ພຸ້ນ ນີ້ ซูມໃຫ້ເບິ່ງ ເມື່อกี้น่ะ รถเข้าในห้างเลยຫັ້น เห็นบ่ทุกคน อ๋อ สุดยอดเลย ป๊าด ພຸ້ນ โอ้โห เฮาเคยเห็นรถเข้าไปในห้างแบบนี้ได้เลย และทางลุ่มก็แม่นสกายวอล์กที่ประดับด้วยแสงไฟที่สวยงาม นี่รถสาย 8 ไปจตุจักร ไปหมอชิตบ่ ทุกคน ไป เดี๋ยวจะลงไปอยู่ลุ่มเนาะ ว่าเขายังเปิดไฟบ่ หรือเขาจะทัน เขาจะเปิด ทันเขาเปิดไฟบ่ เพราะว่าก็มีต้นไม้ดอกไม้อยู่แถวนี้แหละ เขาเปิดไฟหั้นนะทุกคนเนาะ เขาเปิดไฟสิ แล้วทางนี้เข้าได้เนาะ มีทางเข้าสองทาง สิลงไป เนี่ย เสียดาย มื้อนี้เขาบ่เปิด หรือว่ายังบ่ฮอดยามเขาเปิด มื้อนั้น Kru orlada มาแล้วเขาเปิดไฟนี่ อันนี้เป็นต้นไม้เด้อทุกคน อันนี้ต้นไม้ ต้นไม้เครือแบบ ต้นไม้ของจริงอะทุกคน แล้วก็เขาแบบเอาสายไฟมาแบบนี้ แล้วก็เขาก็เปิด แต่มื้อนี้บ่เห็นเขาเปิด มื้อนั้นวันแม่หั้นมาเนาะ เห็นเขาเปิด ป๊าด งามแท้งามว่า ทุกคน โอ้ย เสียดาย มื้อนี้เขาบ่เปิด ถ้าเขาเปิดแม่นงามงามทุกคนนี่ เป็นสายไฟผสมกับต้นไม้ ดอกไม้เนาะ เครือแบบนี้นะ อยู่หน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปิ โอ้ย ป๊าด คือการเดินทางอยู่ประเทศไทยสะดวกสบายเนาะ จะนั่งรถแท็กซี่ก็ได้ นั่งแกร็บโบ๊ทก็ได้เนาะ วินมอไซค์ก็ได้ หรือว่ารถสองแถวก็ได้ รถเมล์ก็ได้ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง MRT ก็ได้เนาะ บอกได้เลยว่าที่บางกะปินี่สะดวกสบายแท้ๆ ทุกคน ที่ Kru orlada มาอยู่วันนี้ ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นความงาม อ๋อ อันนี้ท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิ คนมายืนท่า ท่ารถ ป๊าด โอ้ย อยู่ບ່ອນນີ້ບໍ່ເຫັນทางรถไฟลอยฟ้าเนาะ ที่ไร้คนขับ บ่เห็นแล้ว ซูมให้เบิ่ง พู้นไป อย่างหรูหราเลยถนนเนาะ ทุกคนได้เห็นการใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย ประเทศไทยเป็นแนวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอก Kru or แด่เนาะ ผู้ใดเคยมาแถวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอก Kru or แด่เนาะ เบิ่งอยู่ไส จังหวัดใด คอมเมนต์บอก Kru or แด่ สำหรับคลิปนี้ Kru or จะจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน พบกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย.